ต้องบอกเลยนะครับว่ารุ่นนี้ผมก็ยังไม่เคยถอดนะครั้งแรกนะครับสำหรับพัดลมไอหมอกพัดลมไอเย็นรุ่นนี้แกะฝาครอบตรงนี้ออก นะครับมันจะแยกออกจากกันได้แล้ว สวัสดีครับพบกับผมสองสิงห์ Modify วันนี้ผมจะมาซ่อมพัดลมไอเย็นยี่ห้อ Astina ซึ่งตรงนี้ก็จะถือโอกาสเผยแพร่ขั้นตอนวิธีการในการถอดประกอบและแนวทางการวิเคราะห์อาการเสีย ว่าเป็นอย่างไรเพื่อเป็นแนวทางสำหรับท่านผู้ชมเดี๋ยวเรามาดูอาการเสียกันก่อนครับว่ามันเป็นอย่างไร ก็สำหรับรุ่นนี้นะครับผมนะเพิ่งจะเคยซ่อมนี่แหละ อันนี้ นะครับดูแล้วลักษณะน่าจะเป็นพัดลมพ่นไอหมอกออกมานะครับตรงนี้น่าจะเป็นตัวพ่นหมอกหมอกไอน้ำประมาณนี้นะครับเดี๋ยวเราก็ค่อยดูกันอีกทีนะครับอ่าด้านหลังพัดลมตรงนี้จะเป็นตะแกรงพัดลมนะครับตรงนี้จะเป็นที่ใส่เติมน้ำ นะมันไม่เหมือนพัดลมไอเย็นทั่วไป เดี๋ยวผมจะลองเสียบปลั๊ก test อาการเสียกันก่อนนะครับว่ามันเป็นอย่างไรนี่เสียบปลั๊กนะครับ เมื่อผมเสียบปลั๊กแล้ว จะได้ยินเสียงติ๊ดนะครับสังเกตว่าตรงนี้มันจะเป็นเหมือนสัญลักษณ์ขึ้นมานะครับเมื่อเสียบปลั๊กนะก็ลองกดเลยนะครับ อ่ากด on speed เนี่ยอันนี้เป็น speed หนึ่งนะครับ speed หนึ่ง เนี่ยเปลี่ยน speed นะแต่พัดลมไม่หมุนนะครับ speed สอง speed สามรู้สึกว่าใบพัดพัดลมใบพัดเหมือนจะขยับ นะครับแต่ไม่หมุนเลยนะอ่าลองกดปุ่มอย่างอื่นบ้างสวิง นี่ นะครับ ปุ่มสวิงทำงานปกตินะ ระบบอื่นๆก็ไม่น่าจะมีปัญหาอะไรสั่งงานนะครับสำหรับการ control ได้หมด นะครับ นี่ แต่ว่าพัดลมไม่หมุนลองดูด้านหลังสังเกตด้านหลังนะครับตอนนี้ผมเปิด speed สามไว้นะ อ่ะ เรามาดูนี่นะครับ คือพัดลมนิ่งเลย แต่ฟังเสียงแล้ว มันมีรู้สึกว่ามีเสียงสั่นของมอเตอร์นะครับเหมือนมีไฟจ่ายเข้ามอเตอร์แต่ว่ามอเตอร์มันไม่หมุนนั่นเอง นี่ ลักษณะนี้นะครับตรงนี้นะครับรุ่นนี้เพิ่งเคยซ่อมนะ ลักษณะการถอดนี่ เราจะต้องถอดเช็ค ภายในนะครับว่ามันเกิดจากอะไรแต่ถ้าดูแล้วแผง control ไม่น่าจะมีปัญหาอะไรแต่ว่าพัดลมรุ่นนี้ไม่แน่ใจว่ามันจะมี capacitor หรือไม่เพราะปกติถ้าเป็นพัดลมตั้งโต๊ะพัดลมตั้งพื้นส่วนใหญ่มันจะมี capacitor ซึ่งเป็นตัวช่วยในการสตาร์ทการหมุนของมอเตอร์มันอาจจะเสียนั่นเองแต่ตรงนี้รุ่นนี้ยังไม่เคยถอด นะครับว่ามันมี capacitor หรือไม่แต่คิดว่าน่าจะมีเดี๋ยวเราต้องถอดดูก่อนนะครับ สังเกตดูนะครับก็ด้านหลังตรงนี้เป็นที่เติมน้ำเห็นไหมครับนี่ ลักษณะก็คือว่า เอ่อ ด้านหน้านะครับเป็นแบบนี้ เท่าที่ผมสังเกตนะครับ เราจะต้องถอดสกรูยึด ด้านหลังนี่นะครับหลายตัวเลยนะเพื่อ เช็คดูภายในนะครับเช็คดูแผงวงจรภายในนะครับน่าจะมีชุด control หรือว่าอุปกรณ์ภายในที่เราจะต้องทำการตรวจเช็คนั่นเองครับผมก็ก่อนอื่นเราจะทำการถอดสกรูทั้งหมดเลยนะครับนี่ ถ้า เราก็ใช้ไขควงก็ได้แต่ถ้าจะให้ดีนะครับถ้าใครมี สว่านหรือว่าไขควง แบตเตอรี่นะครับในการถอดมันก็จะเร็วนะครับ ก็เมื่อเราขันสกรูครบทุกตัวแล้วก็หันด้านหน้ามานะครับ นี่ สังเกตว่าตรงฝาครอบนะครับมันน่าจะถอดได้แล้วล่ะ ตรงนี้นะครับก็ต้องค่อยๆนะ ต้องบอกเลยนะครับว่ารุ่นนี้ผมก็ยังไม่เคยถอดนะครั้งแรกนะครับสำหรับพัดลมไอหมอกพัดลมไอเย็นรุ่นนี้คือตัวมอเตอร์เนี่ยมันจะติดออกมาด้านตรงนี้เลยนะครับเ เดี๋ยวผมจะนอนลงนะครับเพราะว่าป้องกันอาจจะมีอันอื่นหลุดก็เป็นได้ก็ก่อนที่จะจับนอนนะครับอย่าลืม นี่นะครับต้องเช็คน้ำในกระปุกด้วยนะนะครับต้องเอาน้ำออกให้หมดด้วยนะอันนี้ไม่มีน้ำละ เทน้ำออกก่อนนะครับเพื่อป้องกันน้ำมันจะหกนั่นเอง นะครับก็ เช็คสกรูหมดแล้วนะครับทุกตัวแล้ว ก็ไม่น่าจะมีอยู่ไหนแล้วนะครับก็จับนอนลง นี่ ทีนี้ก็จะลองงัดดูนะครับ เนี่ยมันมันออกแล้วแต่ว่า ด้านล่างนะครับ เหมือนติดด้านล่างหน่อยนึง ก็ต้องดูก่อนนะครับว่ายังติดอะไรอีกหรือไม่เดี๋ยวนะครับผมใช้ไฟฉายส่องว่ามันมีอะไรอีกหรือไม่ สกรูมีอีกหรือไม่นะครับ ไปดูก่อน ติดอะไรเอ่ย อ๋อ ครับผมก็ สำหรับตรงนี้นะครับ อ่ามันจะติด ตัวพ่นหมอกนิดนึง ครับก็ให้เราขันไอตัว เนี่ยมันจะมีสกรู ยึดตรงนี้อีกสี่ตัวนะครับต้องต้องถอดฐานออกนะ ตัวฝาครอบด้านหน้านะครับถอดฝาครอบด้านหน้าออกมาเช็คนะครับผมเพราะตรงนี้มันติดกับฐานอยู่ ล็อกฐานอยู่ นี่ เมื่อถอดฐานตัวนี้ออกแล้วนะครับโอ้มีขี้หนู นะครับเยอะเลยนะเอาก่อน เดี๋ยวค่อยทำความสะอาด เมื่อเราถอดฐานตรงนี้ออกนะครับ ก็อาจจะมี เดี๋ยวนะค่อยๆถอดดูอีกทีหนึ่ง รุ่นนี้นะครับนี่ มันมันหลุดออกแล้วล่ะ นี่ สามารถแยกออกจากกันได้แล้วนะครับตรงนี้แกะฝาครอบตรงนี้ออก นะครับมันจะแยกออกจากกันได้แล้วเพราะว่าเมื่อกี้ที่วางกับโต๊ะนะครับมันไม่สามารถ นี่นะครับ จะได้แยกเป็นสองส่วนเลยนี่โหถ้าสังเกตนะครับมีแบบ ขี้หนูนะครับเต็มเลยนะ เดี๋ยวเราค่อยทำความสะอาดนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นกระปุกใส่น้ำนะครับ นี่แล้วก็ด้านนี้เป็นหม้อแปลงฐานมานับตรงนั้นเป็นฝาครอบเท่านั้นเอง จุดสำคัญหลักๆก็คือนี่ครับตัวด้านหน้านั่นเอง นี่ ตัวพัดลม นี่พัดลมก็หมุนลื่นดีนะครับแล้วก็ด้านบน ด้านบนก็จะเป็น ชุดแผงวงจรแผงควบคุมนั่นเอง นี่สังเกตนะครับ ก็ถ้าตรงนี้ผมสังเกตเห็นว่า มีสายไฟหนึ่งเส้น ที่มันขาด นี่ก็อาจจะเป็นสายไฟของพัดลมก็เป็นได้นะเพราะว่าถ้าสังเกตก็คือว่า มันมีหนูนะครับมีขี้หนูแล้วมีร่องรอยด้วย ตรงนี้ก็น่าจะเกิดจากหนูกัดสายมีโอกาสเป็นไปได้สูงนะครับผมทีนี้เรามาดูว่าสายไฟตรงนี้นะครับเป็นร่องรอยของหนูกัดอยู่แล้วล่ะว่ามันเป็นสายของพัดลมหรือไม่นะครับตัด cable tie ออกเนี่ยนะ ตัด cable tie ออกดูว่าเป็นเป็นสายของของอะไรนะครับจะเกี่ยวข้องกับพัดลมหรือไม่ อ่า เดี๋ยวดูนะสายพัดลมคือตรงนี้นะครับ นี่ไล่มาเลย สายของพัดลมคือเส้นสีดำตรงนี้นะครับ สังเกตเห็นว่า นี่ สายของพัดลมตรงนี้นะครับมันก็จะมีสาย speed หนึ่ง สอง สามแล้วก็สาย control สายอ่าเนี่ยมีทั้งหมดกี่เส้นเนี่ยสอง สี่ หกแล้วก็หนึ่งในนั้นนะครับเป็นสายสีส้ม นี่ที่มาจากพัดลมเลย เห็นไหมครับที่มาจากพัดลมเลยเป็นสายสีส้มแล้วก็ตรงนี้เป็นรอยขาด นั่นแสดงว่า สาเหตุที่พัดลมไม่หมุนก็น่าจะเกิดจากสายไฟมันขาดตรงนี้นั่นเอง นี่แล้วก็เช็คจุดอื่นด้วยครับว่า มีจุดไหนอีกบ้าง นี่นะครับ ตรงจุดเมื่อกี้ที่ผม บอกว่าพัดลมรุ่นนี้จะมี capacitor หรือไม่สรุปว่ามีนะครับ capacitor ก็คืออยู่ตรงนี้นะครับ นี่ ก็ capacitor ค่า หนึ่งจุดสอง ไมโครฟารัด นี่แต่ว่าเรายังไม่ต้องเช็คก็ได้นะครับแต่ว่าตรงนี้เราจะทำการ เจาะจ้ำสายไฟนี่โอ้ถ้าไล่ไปนี่ท่านผู้ชมสังเกตเห็นไหมครับ มันคือสาย capacitor นั่นเองนะที่มันขาดไปเนี่ย อ่า เดี๋ยวผมจะทำการจ้ำแล้วก็ทดลอง test ในเบื้องต้นกันก่อนนะครับว่า มันใช่ สาเหตุตรงนี้หรือไม่นะครับ แต่คิดว่าเป็นไปได้สูงมาก ตัดมาครับ โอเคนี่ ครับผมทีนี้ก่อนที่จะทำการต่อสายผมก็จะทำการ เช็ควัด capacitor นะครับว่ามันเสื่อมค่าหรือมันเสียหรือไม่ก็ใช้มัลติมิเตอร์ดิจิตอลรุ่นนี้นะครับรุ่น อี ที แปดหนึ่งศูนย์หนึ่ง ตั้งไปที่ย่านการวัด capacitor ก็คือตรงนี้ นี่ครับ นี่นะกดเลือกโหมดการวัด capacitor เห็นไหมครับ เอ็น เอฟ คือนาโนฟารัดเป็นหน่วยย่อยนะครับเดี๋ยวมันจะ auto mode ให้ auto ย่านให้นะครับ auto range นั่นเองนะครับก็นี่ ครับ เดี๋ยวดู ว่าค่ามันจะขึ้นเท่าไหร่ค่า capacitor ตรงนี้คือ หนึ่งจุดสอง ไมโครฟารัดนะครับตรงนี้เขาย้ำหางปลาไว้นะ นี่ผมก็ใช้ นะครับจิ้มเข้าไป แต่ดู อ่ะ สังเกตนะครับค่า หนึ่งจุดหนึ่งสี่ ไมโครฟารัดจากค่า หนึ่งจุดสอง แสดงว่าไม่เสีย capacitor นะครับใช้งานได้ปกติ นะทีนี้ก็จะทำการต่อสายเลย นะผมก็ใช้ท่อหดอ่ะ ท่อหดนะครับแล้วก็ต่อ นี่ ต่อสายแล้วก็ใช้หัวแหลงบัดกรีนะครับ ถ้าใครไม่มีหัวแหลงตรงนี้ก็สามารถใช้ทองแดงสายสายไฟทองแดงเนี่ยนะครับเส้นนี้ปอกให้ยาวๆหน่อยก็ได้ แล้วก็ต่อจ้ำตรงเลยก็ได้นะไม่ต้องไม่ต้องบัดกรีก็ได้ถ้าไม่มีหัวแรงนะแต่ถ้ามีหัวแรงก็ นะครับบัดกรีก็จะดีมากนั่นเอง จากนั้นผมก็นี่ ใช้เทปพันสายนะครับพันจุดต่อหุ้มหนึ่งรอบก่อน เพื่อความมั่นใจ จากนั้นผมก็นี่เอาท่อหดมาหุ้มนะครับ โอเคประมาณนี้นะครับ ก็น่าจะโอเคแล้วจากนั้นก็เก็บสายด้วยนะครับแต่ว่าอาจจะ เอ่อตรงนี้เดี๋ยวนะผมอาจจะทดลองเปิดเครื่องดูนะครับดูว่าพัดลมมันหมุนหรือไม่เสียบปลั๊กแป๊บเดียวนะครับ ยังไม่ต้องประกอบนั่นเอง ก็ผมจะเสียบปลั๊กนะครับ นี่ ลองเสียบปลั๊กผมจะกด ตะแคงแล้วก็กดแป๊บเดียวนะเพื่อทดลองนะทดลองแค่ว่า สาเหตุมันเกิดจากพัดลมหรือไม่นะครับผมกด speed เท่านั้นเอง หมุนนะครับหมุน ก็แสดงว่าสาเหตุที่พัดลมมันไม่หมุนก็คือเกิดจากหนูกัดสายไฟเส้นที่เป็นของ capacitor และต่อเข้าไปในตัวมอเตอร์ของพัดลมตรงนี้นั่นเองนะครับแต่ว่าตรงนี้รู้สึกว่าพัดลมมันเหมือนจะ สายๆหน่อยหนึ่งนะครับใบพัดน็อตตัวล็อกใบพัดตรงนี้หลวมนะครับเดี๋ยวก็ ขันให้แน่น นี่ คือเป็นการ test แล้วก็เราจะได้ดูสิ่งผิดปกติด้วยนะครับ นี่ เดี๋ยวก็จะทำความสะอาดแล้วเราทำการประกอบกันครับผมนี่ใช้ cable tie รัดเก็บสายไฟให้เรียบร้อยนะ แล้วเราทำการประกอบเลยครับ ตรงนี้ ก็อาจจะยกฝาด้านหน้านะครับ ประกอบครอบลงไปก็ได้แบบนี้ก็ได้ ก็ขึ้นอยู่กับความสะดวกเลยนะครับ แต่ผมจะลองเอาตัวนี้ก่อนนะ เดี๋ยวเราค่อยพลิกเนี่ยเพราะตัวนี้มันไม่หนักมันไม่มีพัดลมนะครับ ประกอบแบบนี้เลย นี่ ประกอบ เล็งให้มันตรงตำแหน่งเท่านั้นเองนะครับประกอบให้ตรงตำแหน่งเดิม ก็ประมาณนี้นะครับ ผมลองจับตั้งดูก่อนนะ นี่ โอเคตำแหน่งรูสกรูรูน็อตมันตรงกันแล้วนะครับ ผมก็อาจจะขันสกรูไว้สักสองตัวก่อนนะครับ ประมาณนี้ก่อน แล้วก็ จะทำการประกอบนี่นะครับฐานความจริงเมื่อกี้นะครับที่ผม ถอดฐานไปก่อนนะครับความจริง เราไม่จำเป็นต้องถอดฐานก็ได้นะครับเนี่ยมันก็สามารถแยกออกจากกันเลยแต่ถอดก็ง่ายขึ้นนะครับถอดก็จะทำให้ง่ายขึ้น ก็เข้าไปเหมือนเดิมนี่ ประกอบฐานก่อน เดี๋ยวเราค่อยจับตั้งขึ้นนะครับ โอเค ไล่ใส่ขันสกรูทุกตัวเลยครับผม เมื่อเราทำการประกอบเสร็จเรียบร้อยผมก็จะเทสการทำงานเลยนะครับก็เสียบปลั๊กเลยอ่ะ เสียบปลั๊กเลยนะครับแล้วก็ กด on เลย นี่ speed หนึ่งนะครับ นี่พัดลมทำงานพัดลมหมุนแล้ว ลองกด speed สองนี่นะครับ speed สาม หมุนแรงเลยกดสวิง นี่ นะครับก็โอเคแล้วนะสาเหตุก็เกิดจาก สายไฟของพัดลมสายไฟแคปที่ต่อเข้าพัดลมเนี่ยมันขาดหนูกัดสายไฟขาดนั่นเอง อ่า โอเคทีนี้เราจะทดลองระบบอื่นนะครับ อ่าระบบพ่นไอหมอกตรงนี้นะก็ปิดก่อนนะครับ ก็ชุดนี้นะครับเป็นชุดที่เติมน้ำเข้าไป แต่ตรงนี้นะผมเติมน้ำมาแล้วสังเกตว่าไอ้ตรงนี้มันจะเป็นอัตโนมัตินะครับหมุนตรง ที่เติมน้ำตรงนี้ นะครับเนี่ยนะเติมน้ำเข้าไปแล้วก็ตรงนี้มันเป็นอัตโนมัตินะเนี่ย มันจะเวลาเราคว่ำลงเนี่ยมันจะปิดน้ำอัตโนมัติ เวลาใส่เข้าไปตรงนี้จะไปโดนกดน้ำก็จะเข้าในเครื่องนะครับ เนี่ยก็ เนี่ยถ้าผมคว่ำลงอย่างนี้น้ำก็จะไม่ซึมออกมานะไม่ไหลออกมานะถ้าเราใส่เข้าไปมันจะโดนกดด้านใน เนี่ยผมก็ ใส่เข้าไปนะครับ ใส่เข้าไปเลยแล้วก็วาง ให้เข้าลงล็อก นี่ ตอนนี้ นะครับ ใส่น้ำเข้าไปแล้ว ก็ เปิดเครื่องเลยครับผมก็จะทดลองเลยนะครับ กด on เลยนะครับ อันนี้ speed หนึ่ง speed สองสวิง ใช้งานได้ตามปกติสวิงนี่คือกดอีกทีนึงมันจะหมุนซ้ายขวาได้นะครับ อันนี้สวิงนี่หมุนหมุนด้านขวานะครับถ้ากดหยุดแล้วกดอีกครั้งหนึ่ง หรือเปล่าเดี๋ยวนะครับ อ่านี่ครับมันหมุนซ้ายขวาได้นะครับขึ้นอยู่กับ เฟืองของมันหรือว่าระบบของมันนะครับก็ โอเคนะ อ่า speed สอง สามนี่แรงตาม speed ของเราแล้วระบบพัดลมไม่มีปัญหาอะไรนะครับ เบอร์หนึ่งตรงนี้ก็ เป็นโหมดไอโหมดฟังก์ชันนะครับ โหมดตั้งเวลา ตั้งเวลากี่ชั่วโมงก็ได้นะครับ นี่ แล้วก็อันนี้คือปุ่มอะไรอันนี้ปุ่มไล่ยุงไม่แน่ใจว่าฟังก์ชันนี้ทำยังไงนะครับ อันนี้ปุ่ม เอ็ม ไอ เอส ที นี่คือหมอกนะครับ ก็ กดเลยนะครับลองดูว่าระบบเป็นยังไง เมื่อผมกดปุ่มนะครับ เนี่ยเป็นสัญลักษณ์นะครับตัวนี้นะเปิดปุ่มหมอกนะครับพัดลมไอหมอก ไฟตัวนี้จะติดนะครับ นะ ปิด แล้วก็เปิดนะครับปุ่มหมอกเนี่ยนะไฟตัวนี้ติดแล้วเดี๋ยวเรามาดูว่าเป็นยังไง เนี่ยท่านผู้ชมสังเกตนะครับ เป็นหมอกนะครับเป็นหมอกไอน้ำขึ้นมาแล้ว เห็นนะ เป็นหมอกหมอกควันขึ้นมาเลยนะครับ นี่ ก็จะทำให้ ลมพัดเอาไอหมอกตรงนี้นะครับมันจะเย็นก็รู้สึกเย็นนะครับก็ถือว่าใช้งานได้ตามปกตินะครับอันนี้ไอออนก็ตรงนี้ก็ศึกษาคู่มืออีกทีนึงนะครับว่าปุ่มต่างๆเนี่ยคือฟังก์ชันการทำงานเป็นอย่างไรแต่โดยหลักๆก็คือว่าใช้งานได้ตามปกตินะครับนี่ครับผมสำหรับพัดลมไอหมอกไอเย็นตรงนี้ซ่อมเสร็จเรียบร้อยสาเหตุก็คือว่าพัดลมไม่ทำงานเมื่อแกะเช็คเข้าไปแล้วปรากฏว่าเจอสายขาดแล้วก็มีรอยหนูกัดสายไฟนั่นเองสาเหตุก็คือหนูกัดสายไฟขาดนั่นเองซึ่งอาการลักษณะนี้ท่านผู้ชมสามารถลองแกะเช็คเองได้ทำตามคลิปนี้ได้เลยนะครับถ้าลักษณะนี้ถ้าเราไปส่งให้ช่างทำการเช็คซ่อมเนี่ย ตรงนี้ผมสามารถคิดราคาซ่อมได้เลยนะครับสามร้อยถึงสี่ร้อยบาทได้เลยนะครับเพราะว่า บางคนอาจจะมองว่าแค่สายไฟขาดทำไมถึงคิดราคาแพงนะครับก็ สังเกตว่าเราแกะนะครับตรงนี้ นี่เห็นไหมในการแกะ นะครับก็แกะค่อนข้างยากอยู่แต่ก็ไม่เท่าไหร่ถ้าเรามีเครื่องมือครบพร้อมมีไขควงถ้าจะให้ดีคือมีไอ้สว่านแบตในการถอดก็จะเร็วยิ่งขึ้น เพราะว่าตรงนี้ ไม่ถือว่าแพงนะครับ ถ้าเราทำเองได้มันก็จะ save ประหยัดค่าใช้จ่ายในการซ่อมพัดลมตัวนี้ไปได้เลยนะครับ แต่ว่าถ้าใครไม่สะดวกก็ลองส่งช่างซ่อมดูก็ได้นะครับ ซึ่งตรงนี้ก็ประมาณนี้นั่นเอง สำหรับคลิปนี้ก็เป็นเกร็ดความรู้เป็นแนวทางสำหรับท่านผู้ชมทุกคนที่มีปัญหาพัดลมไอเย็นไอหมอกตรงนี้มันมีปัญหาลักษณะนี้อยู่ ก็ลองแกะซ่อมดูได้เช็ค capacitor แล้วก็เช็คสายไฟ control ในเครื่องอย่างละเอียดนะครับ เพราะว่าอาจจะเป็นอาการเดียวกันก็ได้ ก็สำหรับคลิปนี้ใครมีข้อสงสัยตรงจุดไหนสามารถสอบถามเข้ามาใต้คลิปได้เลย ยินดีตอบทุกคำถาม วันนี้ขอบคุณมากๆสำหรับการรับชม ใครชื่นชอบวิดีโอนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กดติดตามสองสิงห์ Modify เพื่อรับชมสาระดีๆในคลิปต่อไป อย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะครับ แจ้งเตือนเวลามีคลิปใหม่ๆนั่นเอง วันนี้ต้องลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ